ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิธีการขยายพันธุ์ว่านเสน่ห์จันแดงนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายวิธีนะครับ นั่นวิธีการหนึ่งนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือวิธีการแยกหน่อนะครับ วิธีการแยกหน่อ อันนี้ผมได้แยกหน่อไว้เมื่อ วันสองวันที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้หลักๆจะพาทุกท่านไป วิธีการไปดูไปชมวิธีการขยายพันธุ์โดยวิธีการผ่าตานะฮะ แล้วก็วิธีการอบควบแน่นนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันแดงก่อนนะครับ หลายหลายท่านอาจจะ ได้ไปชมคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ในรายละเอียดนั้นท่านสามารถกลับไปชมคลิป ว่านเสน่ห์จันแดงย้อนหลังนะครับ ก่อนหน้านู้นได้พูดง่ายๆนะครับ ลักษณะของว่านเสน่ห์จันแดงหรือต้นเสน่ห์จันแดงนะครับ ก็เป็นพืชที่ ทราบกันว่ามีถิ่นกำเนิดแถวเอเชียแล้วก็อเมริกานะครับ เป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งนะครับ เกิดหัวใต้ดินนะครับ ลักษณะก็จะมีหลายๆก้านนะครับ มีหลายๆก้าน มีความสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ ขยายพันธุ์โดยวิธีการแยกหัวนะครับ หรือวิธีการผ่าตาอย่างวันนี้จะจะขออนุญาตนำเสนอนะครับในส่วนของ สรรพคุณนะฮะ สรรพคุณนะครับ ไปดูสรรพคุณก่อนแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เขาบอกว่าเสน่ห์จันแดงนั้นเป็นไม้กระถางที่สามารถปลูกได้ทั่วไปนะฮะ เป็นไม้ที่มีรูปทรงสวยงามนะครับ ใบเป็นรูปหัวใจนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนี้นะฮะ นี่แหละครับ และก็ยังเป็น พืชที่สามารถดูดสารพิษในอากาศได้ดีนะครับ โดยเฉพาะแล้วพวกสารพิษประเภทแอมโมเนียนะฮะ ส่วนในด้านความเป็นมงคล อันนี้หลายๆท่านคงทราบดีว่าว่านเสน่ห์จันแดงนั้นจะเป็นไม้มงคลเรื่องมหานิยมนะฮะ หากปลูกไว้ในบ้านก็จะเป็นสีมีเสน่ห์แก่ครอบครัว นะครับ หากผู้ใดคิดจะ เข้ามาทำร้ายใดๆก็จะไม่ประสบผลความสำเร็จนั่นเองนะฮะ และก็จะทำให้ผู้ร้ายนั้นกลับมีจิตใจเมตตามากขึ้นนะฮะ นอกจากนั้นนะครับยังมีความเชื่อว่า หากปลูกไว้แล้วจะโชคดีนะฮะ ถ้านำไปตั้งไว้ที่ร้านค้าก็จะช่วยให้ค้าขายได้มีกำไรดี นะครับ เป็นเมตตามหานิยมแก่คนทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อของ ว่านเสน่ห์จันแดงซึ่งเป็นไม้มงคลนะครับ ชนิดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะนำทุกท่านไป รู้จักวิธีการขยายพันธุ์โดยวิธีการผ่าตาอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แล้วก็ เราจะนำลำต้นแม่นั้น ไป อบควบแน่นนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านที่เคยได้ ได้ทำแล้วก็คงจะเป็นที่พอใจนะครับ ว่าสามารถที่จะ ทำให้เกิดรากได้ดีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะนำท่านไปดูวิธีการดังกล่าวครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำการ ขยายพันธุ์โดยการผ่าตานะครับ ของ กิ่งพันธุ์เสน่ห์จันทน์นะครับ ทั้งเสน่ห์จันทน์แดง เสน่ห์จันทน์โกเมนนะครับ เสน่ห์จันทน์เขียวนะครับ ก็มาดูอุปกรณ์แล้วกันว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ ที่เราจะใช้ในการขยายพันธุ์ครั้งนี้ครับ ตัวนี้เป็น เปลือกมะพร้าวสับนะฮะ อันนี้เป็นเปลือกมะพร้าวสับนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้นะ จากนั้นก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวผสมดินทรายนะฮะ แล้วก็สิ่งที่จะผสมอีกอย่างหนึ่งในขุยมะพร้าวนี่ก็คือ น้ำยาเร่งรากเนี่ยนะครับ หรือท่านใดที่ไม่มีก็อาจจะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะครับ ถัดมานี้เป็นแปรงนะฮะ เป็นแปรงสีฟันเอาไว้ ขัดลำต้นแม่พันธุ์นะฮะ เพื่อที่ให้เห็นตาได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการผ่าตานะครับ คัตเตอร์นะครับ ซึ่งแนะนำให้ใช้คัตเตอร์ที่คมๆมากกว่าที่จะใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับ โอ้โห มี มีพรรคพวกเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ อืม นะฮะ ผมแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ จากนั้นก็มีนี่แหละครับ ต้น ลำต้นแม่พันธุ์ที่เราจะใช้ในการผ่าในครั้งนี้นะครับ ส่วนหนึ่งมี คำถามถามว่าทำไมต้องมีการ ผ่าตา ทำไมต้องมีการขยายพันธุ์โดยวิธีการนี้นะครับ อันดับแรกสุดก็คือเมื่อเสน่ห์จันทร์เขาโตได้เต็มที่แล้วนะครับ โตได้เต็มที่แล้วนะฮะ ความ สมบูรณ์ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ สังเกตว่า ลำต้นจะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราก็จะ ทำให้มีการขยายพันธุ์เกิดขึ้นในตัวเขาเอง วิธีการหนึ่งก็คือมีการตัดลำต้นแม่พันธุ์นะฮะ จากนั้นเราค่อย เอ่อเพื่อให้ลำต้นแม่พันธุ์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ตรงปลายตรงนี้นะครับ ตรงรากตัวนี้ให้เกิดหน่อขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ลำต้นนี้ในการ ผ่าตาเพื่อที่จะให้แตกหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วน ด้านบนนะฮะ ซึ่งเป็นลำต้นปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเอา ต้นแม่พันธุ์ตัวนี้นะฮะไป ควบแน่นนะครับ ไปควบแน่นนะฮะ เพื่อให้เกิดราก แล้วก็ ใช้เป็นต้นขยายพันธุ์อีกต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ เราได้สอง สองลำต้นแล้วนะครับเนี่ยแม่พันธุ์สองลำต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ผ่าตาแล้วก็ควบแน่นกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเลือกกิ่งพันธุ์อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ ทีนี้ต่อกิ่งพันธุ์สังเกตไหมครับว่ามันมันจะยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอจากใหญ่แล้วมันก็จะมาเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ก็จะเริ่มเริ่มลดน้อยลงนะฮะ ดังนั้นนี่ <laughs> วิธีการแล้วคือเราต้องมีการ อ่า ขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ให้ให้ให้ต่อเดิมต่อแม่พันธุ์เนี่ยนะให้แตกนะครับ ดังนั้น เราก็กะเอาว่าน่าจะน่าจะมาสักสองปล้องตรงนี้นะฮะเราค่อยตัดนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัวแม่พันธุ์เดิมนั้นออก ออกหน่อใหม่นะฮะออก งอกหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ได้ที่แล้วก็ตัดเลยนะฮะ กิ่งพันธุ์ของต้น เสน่ห์จันทน์เนี่ยนะฮะจะค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างแข็ง ได้ละนี่คือ หนึ่งกิ่งพันธุ์นะครับที่เราจะได้ใช้วันนี้ กิ่งที่สองคือกิ่งนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า จะเริ่มเรียวและเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ เริ่มมีอายุมากแล้วนั่นเองนะฮะ ก็จะความอุดมสมบูรณ์ก็จะเริ่มหายไปแล้วนะครับ ก็จะนี่ฮะตัวนี้มีมี มีหน่อเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นจะตัดเฉพาะส่วนนี้ให้หน่อตัวนี้จะเดินเติบโต เป็นต้นต่อไปนะครับ เราก็จะแกะ เปลือกที่ หุ้มตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไป เอาแปรงขัดเพื่อที่จะหา ตานะฮะของแต่ละแต่ละปล้องดูนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะนำส่วนนี้ไปอบนะฮะหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว ครับ แล้วตอนนี้เราก็จะแกะนะครับแกะเปลือกที่มันแห้งนี้ออกก่อนนะครับ เปลือกตัวนี้ออกก่อน ทีนี้ในส่วนบนตัวนี้นะครับเราจะจะนับมาประมาณหนึ่งถึงสอง สองปล้องตัวนี้นะฮะเราจะตัดตรงนี้ออก นะครับตัดตรงปล้องนี้นะฮะเพื่อที่จะเอาส่วนนี้ไป ไปควบแน่นนะครับ นะฮะส่วนที่เหลือเราก็จะทำเป็น เราจะผ่านะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ โอเค ส่วนนี้เราก็จะเอาไปนำไปอบนะฮะ นำไปควบแน่นนะครับ ได้แล้วนะครับ ในส่วนของ ลำต้นแม่นะครับ ที่เราจะหาตานะครับ มันอาจจะหายากนิดหนึ่ง ดังนั้นก็มันมีวิธีการหนึ่งนะครับ ที่หลายๆท่านแนะนำมานะฮะ ว่าควรจะใช้วิธีไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการใช้แปรงนะครับ แปรงนะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ในมือผมตอนนี้สังเกตว่าหลังจากที่เราใช้อ่า แปรงขัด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 แล้วนะฮะ เราก็จะเห็นตาของ ของเสน่ห์จันทน์นะครับ อย่างชัดเจนเลยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่หนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้สองนะครับ แล้วก็สามอยู่ตรงนี้นะฮะ สี่ อันนี้สี่ฮะ เอาเอามือแตะๆดูมันจะเป็นนูนๆขึ้นมานะครับ อันนี้ห้านะครับ อยู่ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็หกตรงนี้ครับ แสดงว่าในแต่ใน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 แต่ละข้อในแต่ละปล้องนี้นะฮะ ก็จะมี ก็จะมีตานะครับ ที่จะเกิดเป็นหน่อใหม่อยู่นะครับ ดังนั้นเวลาเรา เวลาเราผ่าเวลาเราหั่นเนี่ยนะฮะ เราก็จะไม่ให้โดนนะครับ ไม่ให้โดนตาในส่วนนี้นะครับ เราจะนำส่วนนี้แหละนะฮะ ไปทำการเพาะนะครับ เพาะชำเพื่อให้เป็น ต้นใหม่อีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งเลยนะครับ สอง
ไม่อยู่ที่มันสูงเข้าไป
อ๋อ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการ กันเชื้อรานะครับ ไม่ให้เน่านะฮะ ก็จะใช้ปูนนะฮะ ของผมนี่ใช้ปูนขาวครับ หลายท่านบอกว่าใช้ปูน ปูนขาวหรือปูนแดงก็ได้นะครับ ทาไว้นะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ทิ้งไว้ให้แห้ง ก็นี่ก็ทาทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลย บางท่านบอกว่าถ้าเกิดไม่ทาแล้ว เอาปูนขาวหรือปูนแดงผสมในน้ำแล้ว นำ นำต้นนำลำต้นนำตานี้ไปไปแช่เลยได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ ใช้วิธีนั้นก็ได้ หลายท่านอาจจะใช้วิธีที่ อาจจะไม่ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ ผึ่งไว้พอประมาณ ครับหลังจากที่เรา ได้ใช้ปูนปูนขาวปูนแดงก็ได้นะครับ ทาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ต้นแม่พันธุ์ที่เราตัดไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทาด้วยเช่นกันนะครับ ทาด้วยเช่นกัน เป็นการ กันเชื้อรานะครับ กันรากเน่านะครับ เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ครับ อันนี้เป็น ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมทรายนะฮะ ที่เราจะ นำมาเป็น ตัวที่ใช้ในการ เพาะนะครับ ในการชำกิ่งที่เราผ่าเรียบร้อยเมื่อกี้นี้นะฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไป เป็น ในใช้ในการควบแน่นด้วยนะครับสำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่เราเราเช็คดูก่อนก็ได้ครับว่าดินนั้นมี ความเหมาะสมที่จะใช้ในการ ในการเพาะหรือยังนะครับ วิธีการก็คือ ลองกำขึ้นมาแล้วลองบีบดูนะฮะ ครับถ้ามีน้ำไหลมาอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้ ที่สำคัญนะครับ หลายๆท่านบอกว่า เพื่อให้ได้ผลนะฮะก็ใช้น้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับ ผสมลงไปนะฮะน้ำยาเร่งรากผสมลงไป นะครับ หรือบางท่านก็บอกว่าใช้ น้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะดื่มชูกำลัง ครับแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ ส่วนที่อยู่ขวามือผมตรงนี้เป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ ที่แช่น้ำไว้ คืนหนึ่งนะฮะ ผมแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ไว้ใช้นะครับ แล้วก็มีสมาชิกที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา โอเค จากนั้นก็จากตะกร้าพลาสติกนะครับ ที่เราจะใช้ในการเพาะครั้งนี้นะฮะ ล่างสุดเราก็จะ ใช้กาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำแล้วนะครับ รองพื้นก่อน ประโยชน์ของกาบมะพร้าวนะครับ ก็คือใช้เพื่อให้ มีการระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะครับ ช่วงนี้นะ ใส่เลยนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้ทา ปูนแดงปูนขาวนะครับไว้เรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็นำมา ปลูกเลยนะฮะ ปลูกนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ให้ส่วนที่เป็นตานะครับหงายขึ้นข้างบนนะฮะ ถึงนะครับ ครับนี่เป็นตัวที่ ผมทำการผ่าตาไว้เมื่อ สิบห้า วันที่แล้วนะครับ นะครับห้าวันที่แล้วนะฮะอาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์นิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าชาวบ้านข้างๆบ้านมาแล้วนะครับ ครับมีทั้งเสียงภาษาไทยและภาษาต่างประเทศนะฮะ นี่นะครับ ที่ผ่าตาไว้เมื่อ สิบห้า วันที่แล้วนะครับดูผลงาน เราว่าเป็นอย่างไรนะครับเอาไปดูกันนะครับนี่ครับ นี่คือที่เราผ่าตาไว้นะฮะ
อืมเป็นอย่างนี้จริงๆ
นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วฮะเดี๋ยวให้ดูทีทีละต้นแล้วกัน ตัวนี้นะฮะ ครับตัวนี้ ให้ดูให้ดูนิดนึง นี่ครับ
เป็นแต่งูกับว่า
นี่ครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะตอนที่ผ่าตอนนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเป็นห่อเล็กๆซูมเข้ามาก็ได้ครับนี่ นี่ครับ อ่า ยังยังสดๆอยู่เลยนะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยครับนี่ครับ วันนั้นอ่าสวยงามนะครับ
สวยงาม
โอเคค่ะเห็นนะตัวนี้นะครับ ดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็นี่ฮะ ก็ ยังสดๆอยู่นะครับนี่ครับยังรากยังสดๆอยู่เลย นี่ครับ นี่น่ารักมากเลย นี่ครับ โอเคนะครับ ยังไม่พอนะฮะแสดงว่าออกทุกข้อเลยนะครับทุกข้อเลยขอบคุณมากมี ทุกข้อเลยนะครับนี่ครับอืม ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ชัดไหมมีมีซูมลงไปก็ได้นี่ครับ ฮะแสดงว่าทุกข้อออกหมดเลยนะฮะ อ่าตัวนี้เดี๋ยวโอ้ว้าวตัวนี้ออกสองเลยครับ ตัวนี้ออกสองข้อเลย นะฮะ
เพราะว่าลองทำอันใหญ่ค่ะ
ตัวนี้อืม ครับ ป๋าทำมันผมทำมันยาวนิดหนึ่งนะฮะก็เลยได้
ไม่ได้ตัด
นะไม่ได้ตัดก็เลยเห็นไหมฮะอืม
ลอง
นะครับนี่ครับตัวนี้ก็ เยอะเลยนะฮะส่วน นี่ครับ วันนั้นที่ทำไว้ กี่อันก็ออกทุกอันนะครับนี่ครับ ตัวนี้มีรากด้วยนะฮะมีรากหมดหมดแล้วฮะไม่มีแล้ว ก็สรุปว่า สรุปว่าก็ได้ผลนะฮะได้ผลนะครับก็จะมีตามีอะไรออกมาให้เห็นชัดเจน
อืม
ครับ
แค่นั้นอืม
อ่าโอเคตัวนี้ก็ควบแน่นนะฮะสี่ห้าวันเช่นกัน โอเคนะฮะนี่ฮะ นี่คือสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิบห้าวัน นี่นะฮะ นี่ครับ แค่สิบห้าวันนะฮะ สิบห้าวันเราก็เอาอบไว้นะครับนี่ครับก็จะได้ ได้รากออกมาเห็นไหมครับสวยงามมากเลยนะฮะ รากออกมาสวยมากครับนี่ฮะ
ว่าตัดใบนั้นออกมา
อืมโอเคนะครับนี่ครับ โอเค สนุกนะฮะอันนี้ก็สิบห้าวันเช่นกันนะครับ โอเคนะครับนี่คือ สิบห้าวันนะฮะ อ่าสิบห้าวันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับสิบห้าวัน ว้า อันนี้ก็เห็นไหมครับ ยังเกิดรากแล้วนะฮะ ส่วนรากตัวนี้ยังใหม่ๆสดๆอยู่เลยนะฮะ นี่ครับ ก็ โอ้งอเลยนะฮะใบงอเลย นี่ครับ ก็ได้ผลครับ อบได้ผลนะครับ นะได้ผลครับนี่ครับ ออกใบมานะเหมือนกันเลย นะฮะแต่ว่าออกน้อยกว่านิดนึงนะครับออกน้อยกว่านิดนึงนะครับนี่ฮะ ครับจากการที่ท่านได้ชมมานะครับ การขยายพันธุ์ว่านเสน่ห์จันแดงนะครับ ว่านมงคลไม้มงคล เมตตามหานิยมนะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งวิธีการ ผ่าตานะครับ แล้วก็อบควบแน่นอย่างที่ท่านได้เห็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วการผ่าตานั้น มีผลการ ผ่าตานะครับออกงอกนะครับถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เชื่อแล้วนะครับไม่เชิง